15,000จะบ้าเหรอนนท์นี่สินแสของนนท์คิดเงินตั้ง15,000เชียวเหรอ
ฟ้าก็คิดซะว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเรา
แต่ไม่รู้อะว่าเขาไปเชื่อเรื่องแบบนี้ได้จากไหนอะ
แล้วเพื่อนที่ทำงานล่ะ มีใครแนะนำเขาไหม
นี่คุณฟ้าไม่ชอบอะไรฟางหรือเปล่าคะ หรือว่าหึง
ไม่ได้หึงค่ะ แค่ไม่ชอบ
โอ้มีต้องแก้หลายจุกเลยนะคุณฟ้าแต่ไม่ต้องห่วงนะแก้ไล่แก้ไล่สบายมาก
เท่าไหร่ล่ะคะนนท์
200,000จ้า
ฮะ200,000เดี๋ยวค่ะนนท์
ไอ้ยา หน้าบังลือนะมันอยู่ตรงทางสามแพร่งพอลีเนี่ยมันไม่ลี
ไม่ดีเลยเหรอครับแล้วมันไม่ดียังไงเหรอครับ
มันเป็นที่ชุมนุมของเหล่าสัมภเวสีให้โทษแก่ผู้อยู่นี่ลือรู้สิหน้าบ้านลือนะมีถนนตัดเส้นตรงเข้ามาในบ้านเลยมันจะทำให้ไม่ดีครอบครัวลือนะจะอยู่อย่างไม่มีความสุขทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเลย
โอ้ สินแสครับแล้วมันพอจะมีวิธีแก้ไขทางแก้อะไรแบบนี้ไหมครับ
ไม่ยากเลยไม่ยากเลยหรือแค่เอาต้นไม้มาปลูกหน้าบ้านนะแล้วเอาน้ำเต้ามาแขวนไว้น้ำเต้ามันจะช่วยดักจับสิ่งไม่ดี
โอ้แต่ผมไม่รู้จักของอะไรแบบนี้เลยนะครับ จะไปหาได้จากที่ไหนอะครับ
ไม่ยากเลยว่ามีหมกทั้งต้นไม้และน้ำเต้า <laughs> แต่จริงๆนะหรือต้องมีกระจกแปลกเหลี่ยมด้วยเพราะกระจกแปลกเหลี่ยมนะมันจะช่วยสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไป แล้วจะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นลีด้วย
เราจะใช้กระจกธรรมดาแทนได้ไหมครับ
ไม่ได้สิกระจกธรรมดามันไม่มีพลังต้องเป็นกระจกแปลกเหลี่ยมเท่านั้น
แล้วสินแสมีหรือเปล่าครับ
<laughs> มี ว่ามีอยู่แล้วมีเข้าพิธีใหญ่มาด้วยนะ
โอ้ดีจังเลยครับ แต่ ราคามันจะแพงไหมล่ะครับ
โอ้ไม่แพงไม่แพงของกังเองราคาเบาๆ ไม่แพงหรอก
15,000จะบ้าเหรอนนท์นี่สินแสของนนท์คิดเงินตั้ง15,000เชียวเหรอ
โธ่ฟ้านี่สินแสเขาลดราคาให้เราแล้วนะปกติอะถ้าสินแสเขาไปที่ไหนอะเขาคิดค่านอกสถานที่เป็นหมื่นเลยนะ
ไม่อะฟ้าจะไม่ยอมจ่ายเงิน15,000เด็ดขาดเงินเยอะขนาดนี้เอาไปทำอะไรได้อีกตั้งเยอะแยะ
น่านะฟ้าก็คิดซะว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเราแล้วก็เราจะได้ไม่ทะเลาะกันแล้วก็จะได้อยู่อย่างมีความสุขด้วยไง
แต่ฟ้าว่าเราก็มีความสุขกันดีอยู่แล้วนะ เพิ่งจะไม่มีความสุขก็เพราะเรื่องฮวงจุ้ยอะไรนี่แหละ
โอ้โหฟ้าพูดอะไรเนี่ย
ก็ตั้งแต่เราอยู่บ้านนี้ด้วยกันมาเราก็ไม่เคยจะทะเลาะกันเลย จนมีเรื่องนี้เข้ามาเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเราเริ่มจะทะเลาะกันแล้วนี่ไงหรือว่าจะเป็นเพราะฮวงจุ้ยเหมือนที่ซินแสแกบอกอะ
ฟ้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมต้องงมงายอะไรเรื่องแบบนี้ด้วยนี่มันยุคสมัยไหนแล้วทำไมไม่หาความก้าวหน้าให้กับตัวเองไหมอ่ะ ฟ้าบอกแฟนฟ้าเท่าไหร่ก็ไม่ยอมฟัง
ฟ้า พี่ว่าเรื่องเนี้ยนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ เขาเชื่อของเขาไปแล้วไง ว่าแต่ครอบครัวของแฟนฟ้ามีใครเชื้อสายจีนไหม
ไม่ค่ะไม่มีเลยไทยแท้ๆแล้วก็ไม่เคยไหว้เจ้าอะไรด้วย แต่ไม่รู้อะว่าเขาไปเชื่อเรื่องแบบนี้ได้จากไหนอะ
อืม แต่เพื่อนที่ทำงานล่ะ มีใครแนะนำเขาไหม
นั่นสิ เดี๋ยวฟ้าต้องถามเขาแล้วว่าใครเป็นคนแนะนำ
ใจเย็น
ฟางก็อุตส่าห์แนะนำสินแสดีๆให้ ไม่คิดเลยนะคะว่าจะเป็นเรื่องขนาดนี้อ่ะ ฟางต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้พี่นนท์ปวดหัว
ไม่เป็นไรหรอกครับฟาง พี่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าฟ้าเขาอารมณ์ร้อนนะครับ รอให้เขาใจเย็นก่อนเดี๋ยวเขาก็คงเข้าใจ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะให้ฟางไปเคลียร์ให้ไหม แฟนพี่เขาจะได้เข้าใจความหวังดีของฟางอ่ะ
อย่าเลยครับน้องฟาง มันเป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะพี่ไม่อยากกวนใครพี่เกรงใจ
เกรงใจอะไรล่ะคะพี่นนท์หรือว่าพี่กลัวเขาหึงเหรอ พี่ก็พาฟางไปแนะนำให้เขารู้จักสิคะ ตั้งแต่ฟางมาทำงานที่นี่อ่ะฟางยังไม่เคยเห็นแฟนพี่เลยนะคะ
โห ฟางจะไปเคยเห็นได้ยังไง แฟนพี่เขาไม่ค่อยชอบเข้าสังคมอ่ะ
อืม
อ้าวฟ้า ทำไมวันนี้กลับบ้านเร็วจังอะครับ
พอดีว่าฟ้าเอางานกลับมาทำที่บ้านน่ะ
อ๋อแล้วนี่ฟ้าซื้ออะไรมาทานหรือยังครับ หรือว่าจะออกไปกินข้างนอก
นนท์ก็รู้ว่าฟ้าไม่ชอบกินข้าวข้างนอกแต่ว่าฟ้าซื้อข้าวเย็นมาแล้วล่ะถ้าจะกินก็ค่อยอุ่นเอา
จริงๆแล้วฟ้าควรจะมีสังคมออกไปนอกบ้านบ้างนะครับ อย่างเพื่อนนนท์ที่บริษัทอะยังอยากรู้จักฟ้าเลย
ฟ้าไม่ชอบอ่ะมันวุ่นวาย ว่าแต่ เพื่อนของนนท์คนนั้นน่ะ ใครหรอที่อยากรู้จักฟ้า
ก็ ฮัลโหลครับ อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับเอาวางไว้บนโต๊ะเลยครับ นี่ยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอ ขอบใจนะ
มีอะไรเหรอคะนนท์
อ๋อเรื่องงานที่บริษัทน่ะพอดีน้องเขา จะต้องรีบส่งงานผู้ใหญ่พรุ่งนี้ ขนาดผมบอกให้เขากลับบ้านแล้วเขายังไม่กลับเลย
อ๋อแล้วน้องคนนี้คนไหนเหรอคะฟ้ารู้จักหรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะรู้จักอ่ะเพราะฟ้าไม่เคยเจอน้องเขาเพิ่งเข้ามาทำงานที่บริษัทใหม่ชื่อฟาง
อย่าบอกว่าน้องคนนี้นะคะที่แนะนำสินแสให้กับนนท์อะ
ใช่ โอ้ สวัสดีครับสินแส วันนี้บุกมาถึงออฟฟิศเลยนะครับ
คือฟางให้สินแสมาช่วยดูเรื่องปรับมุมโต๊ะที่ทำงานนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วการทำถูกต้องตามหลักนะมันจะทำให้การงานเราลีขึ้นลีขึ้น
พี่นนท์สนใจไหมคะ เดี๋ยวฟางให้สินแสช่วยดูให้
งั้นนำไปที่โต๊ะเลยเรียกว่าจากให้
อ๋อ ยังไม่สะดวกอะครับวันนั้นที่สินแสไปที่บ้านไปปรับนู่นปรับนี่อะ ผมยังไม่ได้ทำตามเลยครับ
อ๋อ อ๋อ <laughs> วันอาทิตย์นี้คุณนงว่างไหมอ่ะ คือพอดีว่าอ้วอยากไปดูมุมห้องน้องที่บ้างให้อ่ะข้าวจีเลียวไปนะอ้วก็ลืมได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยโอ้แย่จริงๆเลย
จริงเหรอครับดีเลยครับได้เลยครับ วันอาทิตย์นี้แฟนผมอยู่บ้านพอดี จะได้คุยกันสักทีจะได้เข้าใจกันครับ อืม สวัสดีครับสินแสโอ้โหมาตามนัดตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ
เรื่องเวลาสังหลักอาจารย์นะสังคังที่สุดเลย
เออนี่ฮะ ฟ้าครับแฟนของผม ฟ้านี่สินแสคนที่จะมาดูบ้านให้เรา
ฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีค่ะ
ลือนี่โง่เฮงลีมากเลยนะถ้าได้ปรับฮวงจุ้ยบ้างอีกนิดหน่อยนะรักลองจะลีขึ้นกว่านี้มากๆเลย
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันครับ อ้าวน้องฟาง มาได้ไงครับเนี่ย
พอดีรถสินแสเสียค่ะฟางก็เลยอาสาเป็นโชเฟอร์ให้ แต่ว่าฟางเองก็อยากมาเที่ยวบ้านพี่อยู่แล้วด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ เออ ฟ้า นี่น้องฟาง ฟางนี่ฟ้าแฟนพี่เองอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าเราเข้าไปคุยในบ้านกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
บ้านน่าอยู่จังเลยนะคะ
<laughs> ทั้งหมดเนี้ยเป็นฝีมือของฟ้าเขาจัดการหมดเลยนะครับ
ว่าเราขึ้นไปดูห้องน้องข้างบนกันดีกว่า
ได้สิครับ ฟ้าอยู่กับฟ้าข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวพี่จะพาสินแสไปดูห้องนอนข้างบน
อาจจะนางหน่อยนะเพราะว่าอ้วอยากรู้ให้มันละเอียดละเอียด
ค่ะ
ไปกันครับ เชิญทางนี้เลยครับ
คุณฟ้า บ้านนี้ต้องแก้เยอะเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะสินแสท่านเก่งมากๆรับรองปังแน่นอนค่ะ
ปังหรือพังคะ
นี่คุณฟ้าไม่ชอบอะไรฟางหรือเปล่าคะ หรือว่าหึง
ไม่ได้หึงค่ะ แค่ไม่ชอบ เป็นไงบ้างคะนนท์จะต้องแก้ไขอะไรตรงไหนบ้างคะ
โอ้มีต้องแก้หลายจุกเลยนะคุณฟ้าแต่ไม่ต้องห่วงนะแก้ไล่แก้ไล่สบายมาก
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะฟ้าไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวพี่นนท์จัดการเองจ้ะ
เท่าไหร่ล่ะคะนนท์
200,000จ้า
ฮะ200,000ทำไมมันแพงแบบนี้ล่ะคะ
ไม่แพงหรอกค่ะ ของฟางตั้ง500,000นะคะ
ถ้าอย่างนั้นผมตกลงครับให้สินแสดูแลเรื่องฮวงจุ้ยของบ้านหลังนี้
รับรองปังแน่นอนค่ะพี่นนท์ เดี๋ยวพี่นนท์โอนเงินได้เลยนะคะ ฟางส่งเลขบัญชีไว้ให้แล้วค่ะ
อ๋อได้สิครับ
เดี๋ยวค่ะนนท์
ผมขอเชิญคุณสองคนไปโรงพักครับ
นี่แกจะบ้าเหรอ พวกฉันทำอะไรผิด
ข้อหาหลอกลวงและทำให้เสียทรัพย์ครับ
ฟ้าเป็นคนแจ้งความเองละค่ะ พวกหมอดูลวงโลก
เชิญครับ
นางฟาง ไหนแกบอกสองผัวเมียนี้หลอกง่ายไง
ใครจะไปรู้ล่ะแม่ ว่าพวกมันจะรู้ทันน่ะ
เชิญครับ
แม่
ฟ้าครับ แล้วฟ้ารู้ได้ยังไงเหรอครับ ว่าสองคนนั้นเขาเป็นแก๊งต้มตุ๋นน่ะ
ก็เพื่อนฟ้าเคยโดนหลอกมาสิคะ ดีนะที่ฟ้าโทรปรึกษาเพื่อนก่อนมิงั้นน่ะคนชั่วลอยนวลแน่
เกือบโอนแล้วเชียว
เป็นไงล่ะคะ ผลของการเชื่อคนง่ายๆเดี๋ยวนี้จนมันมาทุกรูปแบบแล้วค่ะ
ดีนะครับเนี่ย ที่เมียผมอ่ะเป็นคนฉลาด
บางครั้งโจรก็มาในคราบของนักบุญ ควรคิดและไตร่ตรองให้ดีก่อนจะหลงเชื่ออะไรง่ายๆ